คุณได้ยินเสียงฝนตกไหมครับแต่แดดออกขนาดนี้ ฝนตกสิครับผม โอ้โหนี่คือยากหายากนะคือทั้งฝนตกทั้งแดดออกมา ขนาดแดดออกก็ยังฝนตกนะครับ แต่คุณนะทุกคนน่าจะไม่เห็นเพราะว่าเส้นฝนมันเยอะ บางคนก็เห็นนะเป็นเส้นฝนเด็กออกมา ถ้าคุณไม่เห็นก็คุณเห็นพื้นที่มันแบบ ที่โดนเศษฝนตก ใส่มานะครับนี่ครับลมแรงแล้วก็ อะไรนะ น้ำที่กระเด็นเข้ามาใส่มือผม นะครับแล้วก็มือถือผมก็เปียกเหมือนกัน แต่ผมไม่เห็นคนทุกคนคงไม่เห็นหรอกครับไม่มีฝนตกแต่คนต้องเห็นแน่นอนเพราะว่าไอ้เส้นฝนเนี่ย ไอ้เส้นฝนมันตกใส่พื้นแล้วเปลือกมันก็เปียกมันจะเห็นว่าเป็นเม็ดๆเสียงฝนตกทั้งแดดฝนตกทั้งแดดออก อันนี้คือปรากฏการณ์หายากนะครับที่ ฝนตกและแดดออก ฝนตก แล้วก็แดดออกนะครับทั้งฝนตกและทั้ง แดดอาทิตย์ออกแล้วก็ฝนตกด้วยนะครับ คือปรากฏการณ์หายากจริงนะครับก็ควรติดตามตอนต่อไปนะ เดี๋ยวที่ต่อไปเกี่ยวกับฮาโลวีนแล้วล่ะครับเพราะว่ามันใกล้ถึงวันฮาโลวีนแล้วตอนนี้ผมถ่ายตั้งแต่ วันที่เท่าไหร่22 ตุลาคมปี 2021 แล้วใกล้จะถึงวัน31 วันนะก็คาดว่า น่าจะ ก็ประมาณ8 วันถึงจะถึงวันฮาโลวีนได้นะครับ ก็ กดติดตามตอนต่อไปนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกดกระดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ แล้วที่ขอตัวลาก่อนให้ป่าโอ้โห ฝนตกตอก แดดออกโอเค จอดมาโอ้โหตุกเปียกเลย